ออนเลิฟข้าวดัชนีน้ำตาลต่ำ ผลงานวิจัยในโรงพยาบาลพระมงกุฎตีพิมพ์วารสารการแพทย์พยาบาลทหารบกจดทะเบียนกับสคบมีอย.ไทยและ เอฟ ดี เอ สถาบันอาหารและยาสหรัฐอเมริกา รับประกันความปลอดภัย ไม่มีสารเคมีตกค้าง มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ คือสารแกรมมาโอไรซานอน ตรวจโดยสถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานปลอดภัย โรงงานผ่าน จี เอ็ม พี ผ่านขั้นตอนนวัตกรรมการผลิตถึง เจ็ด ขั้นตอน เพื่อให้ได้ข้าวหอมที่มีดัชนีน้ำตาลที่ต่ำเพียง ยี่สิบสามจุดสี่สอง ตรวจวัดค่าโดยสถาบันโภชนาการ มหาวิทยาลัยมหิดล เพียงท่านเอามาผสมหนึ่งส่วนกับข้าวเจ้าที่บ้านสามส่วน รับประทานกับอาหารปกติทุกวันทุกมื้อง่ายๆได้สุขภาพออนเลิฟรับประกันความพึงพอใจหากไม่เห็นผลคืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์.